อยากกลับบ้านใหม่เลย ตื่นเช้าจังนะออน
ออนตื่นตี 4ตั้งแต่เด็กแล้ว
ดี งั้นเดี๋ยวทำอาหารเช้าให้กินนะ
ใครทำ
เป็นไง
อร่อยมาก นี่มุดสมัครเป็นเชฟได้เลยน่ะ
มุดเรียนทางนี้มาน่ะ
จริงดิ ถึงว่าล่ะมุดเป็นคนละเอียดอ่อนอ่อนโยนแล้วก็เข้าถึงง่าย ไม่เหมือนแต่พี่ชายของมุดเนาะตอนนั้นนะทั้งแข็งกระด้างทั้งแบบเข้าถึงโคตรยากเลยอะ เผลอเมาพี่ชายนายเลยอะ
อธิบายซะตรงเชียว เอ้าพี่กบิน มีอะไรครับ
มาเช็คความเรียบร้อย
กินข้าวไหมพี่
ฉันไม่หิว
ขอบคุณสำหรับอาหารเช้านะ ฉันไปทำงานแล้ว
คุณทำงานที่ไหนอะ ผมไปส่งไหม
ฉันไปเองได้ อุ๊ยนี่โอ๊ยคุณปล่อยนะ นี่ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไปเองได้
กลัวผมรู้เหรอว่าทำงานที่ไหนแต่ที่จริงไม่ได้ทำงาน
นี่คุณ จะหาเรื่องกันใช่ปะ
ผมไม่ได้หาเรื่องผมแค่หวังดีจะไปส่งแต่คุณปฏิเสธ ทำไมปิดบังอะไรอยู่หรือเปล่า
ฉันไม่ได้ปิดบัง แค่ไม่สะดวกใจให้ไปด้วยชัดพอไหม
ผมแค่อยากรู้จักคนที่อยู่กับน้องผมให้มากขึ้นไม่ได้หรือไง ไป
นี่ปล่อย
ไปกับพี่เขาด้วยออน แถวนี้หารถยาก พี่กบินเขาไว้ใจได้นะ
ยังจะรอฉันไหม แม้ว่าเรานั้นจะห่างกันแสนไกล สักวันคงได้เจอกันไม่ว่าที่อยู่ที่ไหน ฉันคอยภาวนาให้ถึงวันนั้น เธอจะคิดถึงฉันไหม
ไปละ
ส่วนฉันคิดถึงเธอจนสุดหัวใจ ถ้าหากเราได้เจอกันจะกอดเธอไม่ไปไหน และฉันจะไม่ยอมไกลห่างเธอแม้เสี้ยวสายตา